อย่าปล่อยให้ลูกกับน้องหมาอยู่ด้วยกันสอง
เจ็บเจ็บ
เพราะ
คนบ้านมันจะเละแบบนี้
บีบไปเลย
แก้วดีมากเลยน้องรัก
เมื่อหม่าม้ามาถึง
เด็กๆทำอะไรกันอยู่ โอ้ ทำอะไรกันเนี่ย บ้านเละหมดแล้ว
ไป
บีบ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 ให้หน่อยจะเนี่ย
โอ้ยตายตายน้อยหนังทำไมไม่ดูน้อง
น้อยหนังดูแล้วแต่ไม่ได้ทำอะไรปล่อยให้น้องเล่นอย่างมีความสุข
แล้วน้อยหนังทำไมไม่ห้ามน้องพื้นเลอะหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเพราะวันนี้น้อยหนังมี Dreame H12 Pro เป็นเครื่องทำความสะอาดพื้นรวมการฆ่าเชื้อและเช็ดแห้งรุ่นล่าสุด
ยังไง โหดูดไข่เข้าไปแล้ว
ปรับแรงดูดอัตโนมัติโดยมีไฟสถานะบอกที่หน้าจอ
แล้วถ้าเป็นน้ำแบบนี้ล่ะดูดได้ไหม
ดูดได้สบายมากด้วย suction mode
โหชักจะเริ่มติดใจแล้วสิน้อยหนัง
บอกแล้วลืมไม้กวาดกับไม้ถูไปเลย
มันเพลินมากเลยอ่ะน้อยหนัง
ด้วยลูกกลิ้งชิดขอบทั้งสองด้านทำให้ทำความสะอาดตามมุมตามซอกได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆเยอะ
เย้ยน้อยหนังถอยไป
น้อยหนังช่วยดูดงำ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 
และบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงอย่างเราบางครั้งน้องก็ทำบ้านเลอะเทอะแบบนี้
โอ้ยแต่ไม่เป็นไรเพราะเรามี Ultra Mode ในการฆ่าเชื้อปรับป้าสบายใจได้
แบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่องกันยาวๆได้35 นาที
เผลอแป๊บเดียวห้องก็กลับมาสะอาดอีกครั้ง
ใช้งานสะดวกมีหน้าจอบอกสถานะการใช้งานและตอนนี้แท้งน้ำใช้ของเราก็เต็มแล้วเทน้ำเลยมาม้าเร็วที่ชอบมากหลังจากใช้งานเสร็จน้องก็ทำความสะอาดตัวเองได้ด้วยไม่เหมือนน้อยหนังที่ต้องอาบน้ำให้
ไป และ ไม่ อุ้ยใจร้าย
แค่กดปุ่มนี้น้องก็จะทำความสะอาดตัวเองทันทีพร้อมกับชาร์จแบตไปด้วยเมื่อน้องทำความสะอาดตัวเองลูกกลิ้งจะหมุน2ทิศทางตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกาตรงนี้จะช่วยลดการพันกันของเส้นผมเมื่อเทียบกับการหมุนทิศทางเดียวขั้นตอนสุดท้ายน้องก็จะเป่าแห้งตัวเองด้วยลมร้อนแห้งสนิทแบบนี้แหมน้อยหนังนอนเฝ้าไม่ห่างเลยนะ
ด้วย กา ไหน จน นี้ อุ้ยป๊าป๊าลืมไม้ถูกับไม้กวาดไปยังอุ้ยน้อยหนังยกให้เป็นสุดยอด
ลืมไปแล้ว
item ที่ควรมีติดบ้านไว้เลย